คุณผู้ชมคะหลังจากเมนูไส้กรอกอีสานติดหนึ่งในห้าสิบเมนูอาหารริมทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นะข่าวนี้ต่อเนื่องกันเลยค่ะพาคุณผู้ชมไปสำรวจแผงขายไส้กรอกอีสานเมืองพิษณุโลกนะไปดูนะคะว่ายอดขายเป็นอย่างไรและพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากเมนูนี้ติดอันดับค่ะ
ไอ้อย่างนั้นคืออะไร
มาแล้วค่ะคนที่ชอบรับประทานไส้กรอกอีสานเมืองสองแควที่พิษณุโลกนะคะไม่มีใครไม่รู้จักร้านไส้กรอกอีสานค่ะที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดจันทร์ตะวันออกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ ร้านนี้เป็นของนางสาวคณิษฐาเถื่อนเครือวันนะคะเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอได้รับช่วงสืบทอดสูตรมาจากคุณแม่โดยที่ร้านนะคะก็มีไส้กรอกอีสานให้เลือกสองแบบนะคะก็คือข้าวแล้วก็วุ้นเส้นมีส่วนผสมหลักก็คือข้าวกระเทียมแล้วก็พริกไทยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไส้กรอกเผ็ดสมุนไพรด้วยนะคะถ้าเป็นไส้กรอกเผ็ดสมุนไพรเนี่ยก็จะใส่พริกแกง ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแต่จะไม่ใส่ข้าวผสมลงไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไส้อั่วนะคะก็เป็นเมนูทางเลือกให้กับลูกค้าด้วย ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ไส้กรอกอีสานเป็นลูกสวยงามไม่แตกอะค่ะก็คืออะไรเขาบอกว่าอยู่ที่การตากคุณผู้ชมต้องเอาไปตากให้พอหมาดนะไม่ต้องแห้งหรือว่าเปียกจนเกินไปแล้วก็เวลาย่างไฟร้อนๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะเขาจะใช้ไฟอ่อนๆรมควันถ่านจนสุกแล้วก็ร้อนจนทั่ว ก่อนนำมาวางไว้บนใบตองเพื่อช่วยให้เมนูนี้มีกลิ่นหอมเข้าไปอีกค่ะ เห็นแบบนี้นะเขาขายไม้ละยี่สิบบาทค่ะตอนนี้ทำยอดขายพุ่งถึงวันละสิบกิโลกรัมกันเลยทีเดียว พิกัดการขายนะคะเขาขายประจำที่หน้าวัดจันทร์ตะวันออกเมืองพิษณุโลกนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเปิดขายตั้งแต่เที่ยงยาวไปจนถึงหกโมงเย็นค่ะเปิดขายวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะคะแล้วก็หยุดวันเสาร์นะถ้าใครมีโอกาสก็ไปปักหมุดอุดหนุนกันได้นะคะโดยนางสาวคณิษฐายังบอกด้วยนะคะว่าหลังจากทราบข่าวว่าเมนูไส้กรอกอีสานเนี่ยติดโผหนึ่งในห้าสิบอาหารริมทางที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียตัวเองก็รู้สึกดีใจนะที่เมนูอาหารไทยเนี่ยเป็นที่ถูกปากของทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติแล้วก็อยากให้ไส้กรอกอีสานอยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆนั่นเองค่ะโอ้โหขายดิบขายดีเฮงๆๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ